กดไลค์ กดติดตาม และสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ
สวัสดีค่ะ พบกับการสอนหนังสือเรียนนะคะ คณิตศาสตร์ ป สี่ เนาะ วันนี้คุณครูจะมาสอนเรื่องการลบนะคะ การลบจำนวนที่มากกว่า หนึ่งแสนนะ หน้าที่ ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสอง และ ห้าสิบสาม ค่ะ อ่ะ ห้าสิบเอ็ด นะ สหกรณ์การเกษตรแห่งหนึ่งรับซื้อพืชผลทางการเกษตรไว้ แปดหมื่นห้าพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ต้น ขายไป สามหมื่นสองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ต้น จะเหลือเท่าใดเนาะ จากโจทย์ให้ระบายสีเขียวที่ลูกคิดแสดงจำนวนพืชผลทางการเกษตรที่รับซื้อไว้ เรารับซื้อไว้ แปดห้าสี่เจ็ดศูนย์ ต้นนะคะ อ่ะ เราก็ระบายด้วยสีเขียวนะ สีเขียวเข้มมีไหมเอ่ย อ่ะ เข้มสุดตรงนี้นะ อ้าว แปดหมื่น ก็ระบายไปแปดค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ห้าพัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สี่ร้อย หนึ่ง สอง สาม สี่ เจ็ดสิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อ่ะ นะคะ เจ็ดสิบ ก็คือศูนย์หน่วยเนาะ ไม่ ไม่ต้องระบายตรงหลักหน่วยนะคะ อ่ะ ระบายไปเสร็จแล้ว เขาบอกว่า และเขียนกากบาทที่ลูกคิด และเขียนกากบาทที่ลูกคิดแสดงจำนวนพืชผลทางเกษตรที่ขายไปแล้วนะคะ อ้าว ขายไปแล้วเท่าไหร่ ขายไปแล้ว สามหมื่นสองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ต้น เราก็เอาสีแดงกากบาทเลย หลักหมื่นหายไปหนึ่ง สอง สาม นะคะ หลักพันหายไปสอง หนึ่ง สอง หลักร้อย หนึ่งร้อย หลักสิบ ห้าสิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ อ้าว แล้วเขาก็ลองให้เราตั้งลบดู อ่ะ เด็กๆตั้งลบนะ ศูนย์ลบศูนย์ได้ศูนย์นะคะ เจ็ดลบห้าเหลือสอง สี่ลบหนึ่งเหลือสาม ห้าลบสองได้สาม แปดลบสามได้ห้านะคะ อ้าว เราก็ลองมานับลูกคิดดูซิว่าจะตรงไหมนะ อ่ะ ตรงนี้เหลือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่ะ หลักพันเหลือหนึ่ง สอง สาม หลักร้อยเหลือหนึ่ง สอง สาม หลักสิบเหลือหนึ่ง เอ้ย หนึ่ง สอง นะคะ หลักสิบเหลือสองนะ หลักหน่วยไม่มีเติมศูนย์ อ้าว ระบายสีลูกคิดตรงกับที่เราลบเลยนะคะ แสดงว่าการลบก็คือการนำออกเนาะ สหกรณ์เหลือพืชผลทางการเกษตร กี่ตัน ข้อนี้ก็เลยตอบ ห้า สาม สาม สอง ศูนย์ ตันนะคะ ตอบเป็นเลขอาราบิกหรือไทยก็ได้นะ ห้าหมื่นสามพันสามร้อยยี่สิบ ตันนะคะ อ่ะ มาต่อนะคะ โจทย์ข้อนี้เขาบอกว่าสหกรณ์มีพืชผลทางการเกษตรอยู่แล้ว ห้าหมื่นสามพันสามร้อย ตัน ถ้าตั้งเป้าหมายรับซื้อพืชผลทางการเกษตร หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพันแปดร้อย ตัน สหกรณ์ต้องรับซื้อพืชผลทางการเกษตรอีกเท่าใดจึงจะครบตามต้องการ จากโจทย์ให้ระบายสีเขียวที่ลูกคิดแสดงจำนวนพืชผลทางการเกษตรตามเป้าหมายที่กำหนด ที่ตั้งไว้นะคะ และเขียนวงกลมล้อมที่ลูกคิดแสดงจำนวนพืชผลทางการเกษตรที่ต้องรับซื้อเพิ่มแล้วเติมคำตอบ อ่ะ สีเขียวนะคะ ระบายสีเขียวลงไปที่ตั้งเป้าหมายเนาะ เป้าหมายตรงนี้นะ หนึ่งแสนนะคะ ระบายสีเขียวที่หนึ่งอัน ต่อไปหลักหมื่น หกหมื่น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หลักพัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แปดร้อย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หลักสิบเป็นศูนย์ หลักหน่วยเป็นศูนย์ก็ไม่ต้องระบายนะคะ อ่ะ อันนี้คือที่ตั้งเป้า ต่อไป เขียนวงกลมล้อมรอบลูกคิดที่แสดงจำนวนพืชผลนะ อ่ะ พืชผลขอเป็นสีแดงแล้วกันนะคะ อ่ะ พืชผลมีอยู่ มีอยู่ ห้าหมื่นสามพันสามร้อย นะคะ ห้าหมื่นสามพันสามร้อย ห้าหมื่น ก็วงกลมก็ได้หรือกากบาทก็ได้เนาะ เขาให้วงกลม อ่ะ วงกลม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ สามพัน หลักพันก็ หนึ่ง สอง สาม หลักร้อยก็จะเป็น หนึ่ง สอง สาม นะคะ เสร็จปุ๊บ มันก็จะเหลือสีเขียวอยู่ หลักแสนเหลืออยู่หนึ่ง หลักหมื่นเหลืออยู่หนึ่ง หลักพันเหลืออยู่หนึ่ง หลักร้อยเหลืออยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ อ๋อ หลักพันเหลือสองนะ เด็กๆ เหลือสองนะคะ อ่ะ เหลือหนึ่ง หนึ่ง สอง ห้า หลักสิบไม่มีใส่ศูนย์ หลักหน่วยไม่มีใส่ศูนย์ อ้าว เรามาดูนะคะ ถ้าเราจะนำมาลบ เราก็เอา หนึ่ง หก ห้า แปดร้อย ตั้งใช่ไหม ตั้งเป้าตั้ง แล้วก็เอาที่มีอยู่แล้วลบนะคะ ตั้งหลักให้ตรงกันนะ วิธีการตั้งนะคะ อ่า แล้วก็ตั้งลบได้เลย ศูนย์ลบศูนย์ได้ศูนย์ ศูนย์ลบศูนย์ได้ศูนย์ แปดลบสามเหลือห้า ห้าลบสามได้สอง หกลบห้าได้หนึ่ง อ๋อ เดี๋ยวก่อนนะ เลขสองหายนะคะ หกลบห้าได้หนึ่ง หนึ่ง ไม่มีตัวลบดึงลงมานะคะ นี่เด็กๆสังเกตนะ ความสัมพันธ์ระหว่างลูกคิดตรงนี้กับผลลบตรงนี้เป็นยังไงกันคะ ตรงกันนะคะ อ่ะ ฉะนั้นสหกรณ์ต้องรับซื้อพืชผลทางการเกษตรเพิ่มอีก หนึ่งหนึ่งสองห้าศูนย์ศูนย์ หรือว่า หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ตันนะคะ อ่ะ แล้วเขาก็จะ เขาก็สรุปด้านล่างว่า การลบจำนวนที่มีหลายหลักใช้วิธีนำจำนวนในหลักเดียวกันของตัวตั้ง ลบด้วยจำนวนในหลักเดียวกันของตัวลบนะคะ สรุปง่ายๆก็คือการลบ ก็ให้นำจำนวนในหลักเดียวกันมาลบกันนั่นเองนะคะ อ่ะ ต่อไปเติมตัวเลข อ่ะ ต่อไปนะคะ จงเติมตัวเลขแสดงจำนวนนะ พศพุทธศักราชนะคะ สองพันห้าร้อยห้าสิบ นักเรียนชั้นป สี่ มีทั่วประเทศ เก้าแสนห้าหมื่นห้าพันสี่ร้อยสิบเก้า คน โอ้ เยอะเลยนะคะ ป สี่ มีเกือบล้านเนี่ยนะคะ อ่ะ ต่อไป พศ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก มี แปดแสนสี่พันสี่ร้อยสิบเก้า คน อ่ะ จริงๆหนังสือของคุณครูเป็นหนังสือเล่มเก่านะคะ เลขมันผิดเนาะ แก้เป็น สี่พัน นะคะ ของเด็กๆน่าจะตรงแล้วนะ ในปีนี้นะคะ ถ้าเป็นหนังสือเล่มเก่ามันจะเลขไม่ตรงกันนะ อ่ะ ต่อไปจำนวนนักเรียนชั้นป สี่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ กับพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ต่างกันกี่คน อ่า เราก็มาตั้งลบเลย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ มีเท่านี้ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก มีเท่านี้ อ่ะ แล้วก็จำนวนนักเรียนต่างกันเท่าไหร่ เราก็เอามาลบเลยค่ะ อ่า เก้าลบเก้าได้ศูนย์ ศูนย์ลบศูนย์เป็นศูนย์ สี่ลบสี่เป็นศูนย์ ห้าลบสี่ได้หนึ่ง ห้าลบศูนย์ได้ห้า เก้าลบแปดได้หนึ่งนะคะ ต่างกัน หนึ่งแสนห้าหมื่นหนึ่งพัน คนนะ เอาล่ะ แล้วคุณครูเขาก็บอกว่าการลบจำนวนนับที่มากกว่าแสน และไม่มีการกระจายใช้หลักเดียวกันกับการลบจำนวนนับที่ไม่เกินแสนนั่นแหละค่ะ ก็คือตั้งหลักให้ตรงกันนะเด็กๆนะ ไม่มีอะไรยากเลยนะคะ อ่ะ ต่อไป ข้อที่สองค่ะ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มีนักเรียนชั้นป สี่ ทั่วประเทศ แปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันสี่ร้อยหกสิบสอง คน คาดว่าพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี่เขาคาดการณ์นะคะ ยังมาไม่ถึงนะ เนี่ยเขาคาดว่าอีก สิบ ปีข้างหน้านะ นักเรียนชั้นป สี่ จะลดลง หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อย คน คาดว่าพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ย มีนักเรียนป สี่ กี่คน คาดว่าจะลดลงก็ต้องเอามาลบนะคะ เอาละ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า สิบเจ็ด แปดหนึ่งเก้าสี่หกสอง อ่ะ ตั้งหลักให้ตรง พศสองห้าหกเจ็ด จะลดลง หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อย คน ปีหกเจ็ด คาดว่าจะมีนักเรียนกี่คน อ่ะ ตั้งลบเลย สองลบศูนย์ได้สอง หกลบศูนย์ได้หก สี่ลบสามเหลือหนึ่ง เก้าลบสองได้เจ็ด หนึ่งลบหนึ่งเป็นศูนย์ แปดดึงลงมานะคะ ตอบ แปดศูนย์เจ็ดหนึ่งหกสอง นะ แปด แปดแสนเจ็ดพันหนึ่งร้อยหกสิบสอง คนนะคะ อ่า คุณครูเขาก็บอกว่าการลบจำนวนนับสองจำนวนในแนวตั้งทำได้โดยเขียนตัวเลขให้ให้หลักเดียวกันอยู่ตรงกัน แล้วหาผลลบทีละหลัก โดยนำจำนวนที่เป็นตัวตั้งลบด้วยจำนวนที่เป็นตัวลบนะคะ ตัวตั้งคือตัวที่อยู่ด้านบน ตัวลบ คืออยู่ด้านล่างนะ อ่ะ ต่อไปข้อที่สามค่ะ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มีนักเรียนชายระดับประถมศึกษาทั่วประเทศ สองล้านห้าแสนหนึ่งหมื่นห้าร้อยเจ็ดสิบสาม คน ซึ่งมากกว่านักเรียนหญิง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามร้อย คน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มีนักเรียนหญิงระดับประถมศึกษาทั่วประเทศกี่คนนะคะ อ่า นักเรียนชายมากกว่านักเรียนหญิงนะ ถามว่ามีนักเรียนหญิงเท่าใดนะคะ อยากรู้นักเรียนหญิงก็เอาจำนวนนักเรียนชายลบกับผลผลต่างตรงนี้เนาะ ก็จะได้เป็นจำนวนนักเรียนหญิงออกมานะคะ อ่ะ ตั้งหลักให้ตรงเลย สาม เจ็ด ห้า ศูนย์ หนึ่ง ห้า สอง อ่ะ มากกว่านักเรียนหญิง อ่ะ ลบเลยค่ะ สามลบศูนย์ได้สาม เจ็ดลบศูนย์ได้เจ็ด ห้าลบสามได้สอง ศูนย์ลบศูนย์ได้ศูนย์ หนึ่งลบหนึ่งได้ศูนย์ ห้าลบหนึ่งได้สี่ สองดึงลงมานะคะ แสดงว่านักเรียนหญิงระดับประถมศึกษาเนี่ยนะ ทั่วประเทศนะ มี สองล้านสี่แสนสองร้อยเจ็ดสิบสาม คนนะคะ สองล้านใช่ไหมเนี่ย หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้าน อ่ะ สองล้านสี่แสนสองร้อยเจ็ดสิบสาม คนนะคะ ซึ่งน้อยกว่านักเรียนชาย นักเรียนชายมีอยู่ สองล้านห้าแสนหนึ่งหมื่นห้าร้อยเจ็ดสิบสาม คนนะ ค่ะ หน้า ห้าสิบสาม พิจารณาการหาผลลบจากสถานการณ์ รถจักรยานยนต์ราคา สี่หมื่นห้า พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท รถกระบะราคา เก้าแสนสามหมื่นเจ็ดพัน บาท ราคารถกระบะต่างจากรถจักรยานยนต์เท่าใดนะคะ อ่ะ เขาก็เอารถกระบะตั้งลบกับรถจักรยานยนต์นะ การลบจำนวนนับที่มากกว่า หนึ่งแสน และมีการกระจายให้ใช้หลักการเดียวกับการลบจำนวนนับที่ไม่เกินแสนนั่นแหละค่ะนะคะ ที่มีการกระจายก็ยืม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 กันมาเนาะ อ่ะ มาดูนะ ศูนย์ลบศูนย์ได้ศูนย์ ศูนย์ลบเก้าไม่ได้ยืมด้านหน้ามา ยืมหลักร้อยมา สิบ ก็ได้สิบ สิบลบเก้าเหลือหนึ่ง ตรงเนี้ยค่ะ ยืมมาเรื่อยๆนะคะ ตรงนี้ ยืมด้านด้านหน้ามาเป็นหก เมื่อกี้ยืมไม่ได้เอาใหม่นะ เอาใหม่นะ อ่ะ ขออธิบายอีกครั้งหนึ่งนะคะ ศูนย์ยืมด้านหน้า ด้านหน้าไม่มีให้ยืม เพราะเป็นศูนย์ ก็ยืมหลักนี้มาอีกทีหนึ่ง หลักพัน หลักพันจากเศษก็เหลือหก หลักสิบ หลักร้อยเนี่ยก็เป็นสิบหนึ่ง แต่โดนยืมไปอีกก็เหลือเก้านะคะ แล้วหลักสิบก็ยืมมาได้สิบ โอเคนะ หก เก้า สิบนะ เหลือนะ อ่ะ สิบ ลบเก้าเหลือหนึ่ง เก้าลบเก้าเหลือศูนย์ หกลบห้าเหลือหนึ่ง ตรงนี้สามลบสี่ไม่ได้ยืมด้านหน้ามาค่ะ หลักด้านหน้าก็เป็นแปด ตรงนี้ได้สิบสามนะ ยืมมาได้สิบสาม สิบสามลบสี่ได้เก้านะคะ แปด ดึงลงมาไม่มีตัวลบ เห็นไหม ลบเหมือนกับตอนปหนึ่ง สอง สาม นั่นแหละค่ะ หลักการลบ แต่เลขมันจะเยอะขึ้นเฉยๆนะ อ้าวผ่าน ต่อไปด้านล่าง รถอเนกประสงค์ราคา หนึ่งล้านสามแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท รถอเนกประสงค์ราคามากกว่ารถกระบะ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท รถกระบะราคาเท่าใด ถามหารถกระบะ รถกระบะน้อยกว่าก็ต้องเอามาลบนะคะ เอาละ ใส่เข้าไปให้ตรงช่องนะ ราคารถอเนกประสงค์ก่อนเลยนะคะ อ่ะ รถกระบะราคาเท่าไหร่ เราก็เอารถอเนกประสงค์ลบด้วยผลต่างเนาะ เมื่อกี้รถอเนกประสงค์ราคามากกว่าไปเท่านี้นะคะ อ่ะ ลบเลยค่ะ ศูนย์ลบห้าไม่ได้ ยืมมาได้สิบ ตรงนี้โดนยืมเหลือสี่ สิบลบห้าได้ห้า สี่ลบเก้าไม่ได้ ยืมมาได้สิบสี่ ตรงนี้เหลือสาม สิบสี่ลบเก้าได้ สิบสี่ลบเก้าได้ห้านะคะ อ่ะ ต่อไป สามลบแปดไม่ได้ยืมมาได้สิบสาม ตรงนี้โดนยืมเหลือสอง สิบสามลบแปดได้ห้านะคะ สองลบสี่ไม่ได้ยืมมาได้สิบสอง ข้างหน้าเหลือศูนย์ สิบสองลบสี่ได้แปดนะคะ ฉะนั้นรถกระบะก็ราคา ราคาเท่าไหร่ หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนแปดแสนห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยนะคะ แปดแสนห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยนะ หน่วยเป็นบาทนะคะ อ่ะ ต่อไป คณิตต้องการซื้อคอนโดมิเนียมห้องหนึ่ง ราคา เก้าหกเจ็ดเก้าสี่ร้อย บาท เก้าล้านหกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันสี่ร้อย บาท เขามีเงินอยู่ อ่ะ เลขไม่ชัดนะ ห้าล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะคะ คณิตต้องหาเงินเพิ่มอีกเท่าใดจึงจะซื้อคอนโดมิเนียมห้องนี้ได้ อ่ะ คอนโดมิเนียมราคาเท่าไหร่ เก้าล้านนะคะ เขามีอยู่แล้ว ห้าล้าน ห้าเจ็ดเก้าเจ็ดเก้าศูนย์ศูนย์ ต้องหาเพิ่มอีกเท่าไหร่นะ ก็เอามาลบนะคะ ศูนย์ ศูนย์ สี่ลบเก้าไม่ได้ยืมมาได้สิบสี่ ด้านหน้าเหลือแปด สิบสี่ลบเก้าได้ ห้า นะคะ แปดลบเจ็ดเหลือหนึ่ง เจ็ดลบเก้าไม่ได้ยืมข้างหน้ามาข้างหน้าเหลือห้า ตรงนี้ได้สิบเจ็ด สิบเจ็ดลบเก้าเป็นแปด ห้าลบเจ็ดไม่ได้ยืมมา ด้านหน้าเหลือแปด สิบห้าลบเจ็ดได้แปด แปดลบห้าเหลือสามนะคะ ได้สามแปดแปดหนึ่งห้าศูนย์ศูนย์นะคะ ฉะนั้นต้องหาเงินเพิ่มอีก สามล้านแปดแสนแปดหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทนะ อ่ะ สรุปได้ว่าการลบจำนวนนับสองจำนวนในแนวตั้งทำได้โดยเขียนตัวเลขให้หลักเดียวกันอยู่ตรงกัน ทำไมต้องให้อยู่ตรงกัน ถ้าหนูเขียนไม่ตรง หนูอาจจะบวกลบเลขไม่ถูกได้นะคะ แต่ละหลักก็จะไม่ตรงกันไปเลยนะ อ่ะ หลักการคือหนึ่งให้บวกลบให้ตรงหลัก แล้วหาผลลบทีละหลักนะคะ โดยนำจำนวนที่เป็นตัวตั้งลบด้วยจำนวนที่เป็นตัวลบนะ ตัวตั้งอยู่ด้านบน ตัวลบอยู่ด้านล่างนะ ถ้าในหลักใดตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบ ให้กระจายตัวตั้งในหลักถัดไปทางซ้ายมารวมกับตัวตั้งในหลักนั้นก่อน แล้วจึงหาผลลบนะคะ กระจายก็ยืมมา คำพูดง่ายๆก็คือยืมมานะคะ เหมือนเดิมที่เราทำนะ ตามปกติเลย เพียงแต่ตัวเลขมันเยอะกว่าเฉยๆนะคะ บวกลบเหมือนตอนป หนึ่ง สอง สาม นะคะ เด็กๆ อ่ะ จบแล้วค่ะคลิปนี้ สวัสดีค่ะ